นี่คือตัวระบุตำแหน่งขนาดเล็กพิเศษ สามารถพกติดตัวหรือวางไว้บนรถ ขนาดเล็กพิเศษไม่ต้องติดตั้งไม่มีค่าใช้จ่าย ดูดซับแม่เหล็กที่แข็งแกร่งใช้งานโดยตรง ไม่จำกัดระยะทางดูบนแอปมือถือระยะไกลได้ ระบุตำแหน่งทั่วโลกดูเส้นทางประวัติศาสตร์เวลาพักและบันทึกตามเวลาจริงและอื่นๆ หากมีเด็กและผู้สูงอายุที่บ้านต้องเตรียม Wi-Fi Bluetooth การวางตำแหน่ง GPS กันรถหายกันคนแก่และเด็กหลงทาง มีมันหาคนหารถจึงเป็นเรื่องง่ายมาก เครื่องระบุตำแหน่งดาวเทียม GPS ขนาดเล็กพิเศษสำหรับการขโมยรถ ติดตามตามเวลาจริงกันการโจรกรรม ระบุตำแหน่ง ฟรีตลอดอายุการใช้งานระบุตำแหน่งที่แม่นยำ กันขโมยกันหายกันขโมย ขนาดเล็กไม่ต้องติดตั้ง ระบุตำแหน่งที่ถูกต้องภายใน 30 เมตร ลงชื่อเข้าใช้แอปเพื่อตรวจสอบตำแหน่งแบบเรียลไทม์ รองรับเสียงความละเอียดสูงระยะไกล ใช้พลังงานต่ำใช้งานได้ 5 ปีต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ใช้ได้ทั้งครอบครัวไอเทมกันของหาย ตัวระบุตำแหน่งเครือข่าย GPS ซิมการ์ด ตำแหน่งที่แม่นยำการตรวจสอบด้วยเสียง ป้องกันการโจรกรรมรถยนต์รถจักรยานยนต์ ใช้พลังงานต่ำอายุการใช้งานแบตเตอรี่ยาวนาน ชาร์จเต็มใช้งานได้นาน 3 ปี ตรวจสอบสถานที่แบบเรียลไทม์บนแอปมือถือ ซื้อ 1 แถม 1 เพียง 899 บาท